ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนี่คือ X-Game ครับ รายการที่เมื่อท่านดูท่านต้องบอกว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นในโลกด้วยเหรอนี่เป็นคำถามข้อที่ 3 แล้วสำหรับคุณโชติกาและคุณออนปรียา และคำถามข้อนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดก็ตามที่ดูรายการนี้จะต้องบอกมีเรื่องอย่างนี้ในโลกด้วยเหรอมีจริง ๆ เป็นเรื่องง่าย ๆ เกี่ยวกับกาแฟนะครับและสุภาพบุรุษที่ยืนข้างๆคือคุณเอกสารกิติสถานไตรภพนะฮะมาทีไรไตรภพสถานดิ๊กๆตลอดเลยนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟจากฟินิโกคอนซอร์เทียม
ครับ
นะครับผมเล่าให้ฟังก่อนกาแฟที่พูดข้อที่ 3 นี้ เป็นเรื่องราวของกาแฟขี้ชะมดเล่าให้ฟังว่ามาจากอะไร นะคำว่าโกปี ที่เรารู้จักกันตั้งแต่โบราณโบราณมันแปลว่ากาแฟจริงๆครับ จริงๆแล้วกาแฟชนิดนี้เรียกกันว่าโกปีลูวะลูวะแปลว่าชะมดครับ ชะมดสามารถผลิตกาแฟพันธุ์นี้ได้ไม่ใช่ทุกๆชนิดเฉพาะพันธุ์นี้ชื่อพันธุ์คือ
โอ้ พาราด็อกนิซัสโฮโมเพอร์ดิซัสครับ
นี่เห็นไหมฮะขนาดเจ้าของยังโอ้เลยเห็นไหมฮะมันไม่ใช่ทุกพันธุ์ทำได้มีเฉพาะที่ไหนฮะ
อินโดนีเซียครับ
อินโดนีเซียบาหลีเท่านั้นนะฮะชะมดชนิดนี้เนี่ยนะฮะแล้วเอาไปเลี้ยงเอาชะมดไปเลี้ยงก่อนแต่เลี้ยงเสร็จแล้วเราก็ไปปลูกกาแฟรอพอปลูกกาแฟรอเสร็จเรียบร้อยพอกาแฟสุกขึ้นมาเป็นเม็ดสีแดง
สีแดงครับ
ก็เอาไปให้ชะมดกินชะมดก็กินกาแฟนั้นเข้าไป เนื้อจะถูกกระเพาะย่อยไปเป็นอาหารแต่เม็ดไม่ถูกเพราะเม็ดนี่แข็งมากและในที่สุดเมื่อไม่ถูกย่อยคุณโชติกาครับชะมดจะทำยังไง
ปุ่งปุ้งค่ะ
ปุ่งปุ้งออกมาถูกต้องชะมดจะปุ่งปุ้งออกมานะครับเมื่อชะมดปุ่งปุ้งหรือออกมานั่นเอง
ปุงปุง
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าตอนที่ไปอยู่ในกระเพาะของเขาเกิดผลข้างเคียงกับเม็ดกาแฟจะมีเอนไซม์ในกระเพาะของชะมดชนิดนี้แทรกเข้าไปทำปฏิกิริยากับเปลือกและก็ในเม็ดกาแฟ ทำให้กลายเป็นกาแฟที่มีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก
ครับ
กาแฟชะมดนี่นะฮะกาแฟขี้ชะมดนี้จึงเป็นกาแฟที่เรียกกันว่าออร์แกนิก
ออร์แกนิก 100%
100% 100% ด้วยนะฮะ
ชื่อนี้เคยได้ยิน
รสชาติ body ของมันหมายถึง body ของกาแฟนุ่มนวล
ค่ะ
ทานและชวนให้ไหลหลง ปีหนึ่งผลิตได้เพียง
800 กิโลกรัมครับ
800 กิโลกรัมทั้งโลกนะฮะ
ครับ
นี่มิสลิลลี่นะครับจัดจำหน่ายเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทย
ค่ะ
รู้จักมิสลิลลี่ใช่ไหมครับที่ทำดอกไม้สวยๆ
ค่ะ
นั่นแหละครับ ทีนี้คุณก็คงจะไม่รู้ว่าโอ้โหมาพูดกันตั้งนานกาแฟอย่างโน้นอย่างนี้รสชาติจะเป็นไงใช่ไหมฮะ
นั่นไง
นี่ฮะ คุณสังเกตว่าผมรินด้วยความ มั่นใจมากคือไม่ให้คุณเยอะให้น้อยนิดเดียวอย่างนี้นะเดี๋ยวผมไปใช้ผมกลัวมันร้อนกลัวมันร้อนช่วยส่งให้หน่อยนะครับ
ขอบคุณ
เชิญครับ
ช่วยส่งให้หน่อยช่วยส่งให้หน่อยครับ
ค่ะ
ลองดูครับตูนหน่อยนะตูนสักนิดนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตูนนะตูนสักนิดหนึ่งนะคะก็อยากให้ตูนได้ทานของดีๆเขาบ้างโอเค
ขอบคุณค่ะ
นะโอเค ตูนขาเนี่ยอารินให้ตูนให้อะไรเสร็จแต่นี่อารินของอานะครับ
โอ้โหอาค่ะ
ยุติธรรมเหรอคะ
มันไม่ยุติธรรมนะคะ
อ๋อไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมเป็นไงครับรสชาติ
ยังไม่ได้ทาน
ยังค่ะ
ทานเลยครับเชิญเลยครับ มันไม่เหมือนกับกาแฟใดๆในชีวิตที่ผมเคยกินมาเลย
หอม
มันไม่เหมือนจริงๆท่านผู้มีเกียรติผมไม่ได้พูดอะไรที่โอเวอร์ผมดื่มให้ท่านดูสดๆตรงนี้ไม่มีการใส่น้ำตาลไม่ปรุงรสเพราะโดยปกติคนกินกาแฟชนิดนี้จะ
ไม่ปรุงรสเลยครับ
ไม่ปรุงรสไม่ใส่น้ำตาลไม่เหมือนอะไรเลย เป็นไงครับแตกต่างไหม
เอาหมด
แตกต่าง
หมดน่าเกลียด
เอาหมดแล้วเหรอฮะ
หมดแล้วหมดแล้วครับอาต๋อย
หมดน่าเกลียดเลย
หมดแล้วรอก่อนนะฮะเขาให้มาทายโอ้โหคุณโอ้โหชด
ค่ะ
อะไรกันเนี่ยคุณโชติกา
เพื่อนหนูเป็นคนเปิดเผยค่ะ
เปิดเผยครับ ผมให้คุณทายคุณฟังดีๆ
ค่ะ
สองอันนี้หนักเท่าไหร่1 กิโล
1 กิโลพอดีครับ
1 กิโลครับนี่1กิโล1กิโลคือหนัก500 กรัม500 กรัม
ค่ะ
สองอันนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าสองถุงเนี่ยราคาเท่าไหร่ข้อที่1
ค่ะ
35,000 บาท ข้อที่2 70,000 บาท สองถุงนะฮะโดยกาแฟปกติอย่างดีๆเลยถุงหนึ่งประมาณ
1,000 4,000 มากแม็กซิมัมครับ
4,000 สูงสุดนะเป็นพันเป็นพัน 4,000 เท่านั้นประมาณไม่เกิน 4,000 5,000 6,000 อ่ะให้อย่างนั้นเลยแต่อันนี้2ถุงนี้ 35,000 หรือ 70,000 อุ้ยกุ้มใจ
โอ้ใจเย็นค่ะ
กุ้มใจ อ๋อกุ้มใจกุ้มใจเปล่า
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
อ๋อโอ้โห คุณมีเวลา30 วินาทีครับ
ปุ่งปุ้งชะมด
อืม
ยังไง
นั่นไง
ปุ่งปุ้งชะมด
อืม
ยังไง
แม่
23 22คิด20 19แล้วนะ เวลาไม่รอนะ
เขาแบ่งหน้าที่กันดี
เดี๋ยวคิดนะจะหมดแล้วนะ
ครับเขาแบ่งหน้าที่กัน
เดี๋ยวฟาวนะ โอเคค่ะ
ตอบว่า
35,000 ค่ะ
35,000ค่ะ
35,000 บาทถามคุณเอกสารนิดนึงกาแฟชนิดนี้ถือว่าเป็นกาแฟที่ดีที่สุดในโลกใช่ป่ะ
ดีที่สุดในโลกครับ
คุณรู้ไหมว่าคุณโชติกาก็ตามนะคุณออนปริยาก็ตาม ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณได้ดื่มตรงนี้แล้วเนี่ย เป็นสุดยอดของโชคเลยเพราะ
จะไม่แปรงฟัน 3เดือนค่ะ
กลับไปไม่ปุ่งปุ้ง
อย่า
ไม่ปุ่งปุ้ง
ทำขนาดนั้นครับคือได้ดื่มเรารู้รสลิ้มรสแล้วนะครับขอบคุณคุณเอกสารมากครับขอบพระคุณมากครับครับผมเชิญครับ
ค่ะ
คุณทายเสร็จแล้วทั้ง3ข้อ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะเฉลยเวลาที่เข้าไป1ถ้วยที่เห็นเนี่ยที่ผมเห็น1ถ้วยเนี่ยผมบอกในๆก่อนเลยขายถ้วยละนะถ้วยละนะ 1,800 บาท กาแฟนะครับถ้วยละ 1,800 บาทคุณทายว่า2อันนี้ 35,000 บาท เป็นคำตอบที่ ผิดครับ กาแฟ1 กิโลกรัม โกปีหลูว่า 70,000 บาทครับเท่ากับถุงละ 35,000 บาทครับ ถุงหนึ่งก็ชงได้ไม่กี่ถ้วยนะครับ สุดยอดไหมครับ
สุดยอดค่ะ
ครับ ผมนึกไม่ถึงจริงๆมีบุญมากผิดไปแล้วหนึ่งข้อไม่เป็นไรนะครับแต่คุณ
มีบุญมาก
ไม่ผิดเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เกิดมาในชีวิตผมไม่เคยเห็น กาแฟอะไรแบบนี้มาก่อนเหมือน Kopi Luwak นี้เลยราคาขนาดนี้ที่นี่ X Game คุณไม่ถูกไม่เป็นไรเอาค่ารถกลับบ้านสบายๆไปคุณนั่งรถอะไรมาครับ
อีแตน
อีแตนเอาไป พูดอะไรได้แบบนั้นเอาไปคนละ500 บาทครับ คุณนั่งรถอะไรมา
อะไรนะคะ
นั่งรถอะไรมาเขานั่งอีแตน
หนูตามเข้ามาค่ะ
ตามมาไม่เสียตังค์
ค่ะ ค่ะ
เอาไป250 บาทครับ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่ล้อเล่นทั้งคู่ถึงจะไม่ถูกก็ตามแต่ให้เกียรติมารายการเราเรามอบค่ารถให้ 10,000 บาทครับขอบพระคุณมากครับ ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่เพราะที่นี่คือ X Game จนกว่าจะพบกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ